ซื้อในนี้ยังไงก็ถูกว่าซั่นว่า
ทางไหนก่อนน้องเบล
พ่อสมชัยถูกสิบงวดติด
สิบงวดติด
จ้าซื้อยังไงก็ถูกว่าสันอยู่ในนี้แหละเอออยู่ในนี้แหละซื้อเลยถูกแน่นอน
งวดนี้คันนั้นล่างคันเรียนหลักศูนย์นี่บ่พลาด
ล่าง
ล่างล่างหลักศูนย์บ่พลาด
ล่างหลักศูนย์บ่พลาด
บ่พลาด
ปักหลักนำบ่พ่อ
กับบ้านกลับ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับศูนย์นี่บ่ต้องหลักศูนย์
จับคู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่นบอกคุณยายว่าจังไหนกว่าจ้า
เพิ่นว่าคันผู้ใดอยากได้เงินนั่นซื้อมันติดศูนย์นะสั่นนี่เลขเลขซื้อเลขมันติดศูนย์นะสั่นเราบ่ได้สอแล้วจักศูนย์หยังแล้ว
งวดวันที่สิบหกตุลานี่บ่แม่
เออ
นี่ล่ะพ่อสมชัย
หลังติดกัน
อ่ะเล่ารถไปเก็บเล่ารถไปเก็บ
ถูกสิบงวดติดแล้วนะ
ฮะถือจังหวัดกับน้องเบล
งวดติด
งวดติด
อืม
ซื้อในนี้ยังไงก็ถูกว่าซั่นว่า
ทางไหนก่อนน้องเบล
พ่อสมชัยถูกสิบงวดติด
สิบงวดติด
จ้าซื้อยังไงก็ถูกว่าสันอยู่ในนี้แหละเอออยู่ในนี้แหละซื้อเลยถูกแน่นอน
อันนี้น้องเบลเพิ่นให้ตัวเลขน้องเบลมา
อันนี้ฟังจากปากเพิ่นนี่นี่วันนี้เฮาเลยจะมาหาเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นอีกรอบเพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดว่ามื้อนี้มาเด้อว่าซั่น
สวัสดีครับ
เอาว่าเนี่ยล่าง
พ่อเขามาแล้วจักงวดจ้าเลขนะ
เลขอ่ะ
เลขพ่อที่เฮ็ดเองถือมาแล้วจักงวด
ห้าหกงวด
ห้าหกงวด ติดติด
ติด
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ตั้งแต่ก็ถือบนล่างตั้งแต่ก็ถือใต้ล่าง
พอเว้าดังๆเรื่องจากพ่อ
ตั้งแต่ก็ถือใต้ล่างถือ
ก็คืออยู่ในนี่ถือแน่นอน
นี่นี่คันงวดนี่คันนั้นล่างคันเรียนหลักศูนย์นี่บ่พลาด
ล่าง
ล่างล่างหลักศูนย์บ่พลาด
ล่างหลักศูนย์บ่พลาด
บ่พลาด
ปักหลักนำบ่พ่อ
กับบ้านกลับ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับศูนย์นี่บ่ต้องหลักศูนย์
จับคู่ได้ไปพ่อ
เพิ่นคือว่ามันดับศูนย์ลาง
เพิ่นว่าดับกะยาแต่ว่าบ่ดับ
อืมแต่ว่าสำหรับพ่อนี่บ่ดับ
บ่ดับ
เสี่ยงเหรอบ่พ่อ
มันดับว่าเป็นหรอกเลขเลขดับว่าเป็นมันมีเลขดับแค่แค่
จะเลขออกนะพ่อ
จะเลขออก
ศูนย์อยู่หลักใดพ่อ
ศูนย์อยู่หลักสิบ
หลักสิบล่าง
เสียเป็นท้ายบ่ไปเสียเป็นหลักแต่ว่าเก้านี่เป็นท้ายละบน ไปบนได้ท้าเก้า
เก้านี่อยู่ไทยบนที่พ่อ
เก้าอยู่ท้ายบน
เก้าหน่วยบน
หาตัวใส่เลย
เป็นหน่วยบ่เหรอใต้
แม่น
มันได้จับใส่มันสิถือปะเนี่ยแต่ว่านั่นจับใส่ยัน
อืม
มีอะไรมีแปดเจ็ด เจ็ดเก้าแปดเก้าสองเก้าบ่ แม่นปะ
จ้า
ว่านั่น
ซื้ออยู่ในนี่ถือแน่นอนบ่พ่อ
ไม่ว่าจะบ่พลาดนะ
บ่พลาด
ตั้งแต่ออกไปตั้งแต่ก็ตำล่างโป้โดด
โอ้ตำโป๊ะเลยบ่
ตำ
ส่วนมาก ส่วนมากมันเข้าล่างบ่พ่อ
เชิงเชิงหวังเขาล่าง
โอ้เอาว่าสิเสี่ยงฝันเสี่ยงแล้วบ่พ่อ
อันนี้ว่าเสียงแล้ว เสียงขึ้นบ้านเนาะฝันว่าได้ไปตึกแห บันนึง ไปได้ปลาดุก หลายหักเงียงหมดดิ ปลาดุกหักเงียงแล้ว หัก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 เอามาใส่ ไว้ ใส่ของไว้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ว่าได้แล้วตัว
หักเฮียงพร้อม
หักเงียงพร้อมปลาดุกนี่แต่ปลาดุกงาม
เอาแล้ว
บอกแล้วบอกบอกว่าว่าอย่าเสี่ยงหลายตัวมันจังค่อยสิฮู้จักตัวนะว่าซั่นพอเสี่ยงคู่ใดแน่
เสียงอัน ศูนย์เจ็ดกับอัน แปดเก้า
เสี่ยงจักคู่จ้ะ
พ่อเพิ่นสิเขียนเพิ่นสิเขียนแล้วอันใดแยกบนแยกล่างเลยบ่จ้าจังสัน
บ่ลักลักศูนย์ มันบ่ไปบนเลยไปล่างเลยนี่
ศูนย์นี่เป็นล่างว่าซั่น
ศูนย์เป็นล่างเลย
ไม่ต้องกลับพร้อม
บ่ให้กลับ
หลักศูนย์ไปล่างอย่างเดียว
ไปล่างอย่างเดียว แต่เฮาหาตัวใส่เอาตัวจะกลับ
แล้วมื้อนั้นที่ว่าพ่อฝันว่าอธิษฐานว่าจังใดก็ก่อน
ว่าอธิษฐานว่า มีต้นไม้ใหญ่เนาะกันกันให้กัน กันเลขล็อกนี่เขา ให้แบกให้แบกท่อนไม้ได้นะ ท่อนไม้พวกมันหน่อยโอ้ยใหญ่กว่านี้ล่ะ ท่อนไม้แบบใหญ่กว่านี้แบกขึ้นเบิ่ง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  เบาขึ้นยังอ่ะ แบก
เอาเลขไปเสี่ยง
เลขไปเสี่ยง
ว่าแล้วหันเลขตัวนี้สิถูก
เออคันเลข
ให้ยกให้แบกขึ้น
เออคันคันล็อกซุ่มนี่ที่เทเลขไหน แบกขึ้นแบก แบกที่จะหมึกนุ่นเนี่ย เบาๆก็จะหมึกนุ่นเนี่ย แบกขึ้นบ่
อันนี้อยู่ในฝันหรือเรื่องจริง
เอออยู่ในฝันนี่ว่าเสียงเลข เสียงเลขซุ่มนี่ล่ะ
ชุดนี้มันบ่พ่อ
ฮะ
เสียงชุดนี้เล่นบ่ครับ
เออวันที่สิบหกมื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับผม
แสดงว่างวดนี้นี่มั่นใจคักบ่พ่อ
วันนี้มันใจ คักว่าจะ ว่าจะไปศูนย์เจ็ดเลยล่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดคักคักนี่ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่บ่ไปบนมาล่างอย่างเดียว
ว่ามาล่างอย่างเดียวศูนย์
ศูนย์เก้ายังเป็นตัวร่องศูนย์เจ็ดยุนบ่
กัน กันไผซื้อกันล่างซื้อติดศูนย์นี่ บ่ผ่าน
จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
หวยวันพันเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
บุ้ยบาด
เอ้ยนั่งบ่ติดเลยบัดนี้บ่พันเปอร์เซ็นต์เลยเลยบาดนี้
ใจเย็นครับใจเย็น
ล่างวันพันเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
บ่ถึงพันเปอร์เซ็นต์แล้วลุกใส่เลย
ไปเติมอีกแล้วไปบ่ล่ะพ่อ
บ่ รถมันซื้อแล้วซื้อไว้แล้ว
จ้ะ
ซื้อไว้สองตัวนึง
สิไปเติมอีกบ่
สิไปเติมอีกมื้ออื่นนี่ซื้อไว้อัน ศูนย์เจ็ดกับอันแปดเก้า
สิไปเติมน่ะ
ล่างบนบนล่างซื้อไว้บนล่าง
ศูนย์เจ็ดนี่ล่าง
ล่าง
แปดเก้านี่บน
รักกัน บนนี่มันต้องเก้าถ่ายเขาเบิดเลย
เก้านี่ท้ายหมดบ่ครับ
เก้านี่ถ่ายไว้เขาจะเอาหยังใส่ก็ได้
บ่ต้องกลับตัวนี้
เอาฮะ
แปดเก้านี่บ่ต้องกลับตัวนี้
แปดเก้าบ่กลับแต่ยังเอาท้ายเก้ายังวะ
เก้านี่มาหลักหน่วย
หลักหน่วย
บนหลักหน่วยบน
วันนี้มันใจพันเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อเนาะ
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์แล้วลุกใส่เลย
มักศูนย์เลยหมด
ฮะ
มักศูนย์
มักลุกใส่
อย่าพ่อพ่ออย่าเพิ่งไปล่ะพ่อนั่งก่อน
นั่งบ่ติดแล้ว
มาแข้งเลยลูก
มาแห้งนั่งบ่ติดเลย
เก็บทรงไม่อยู่แล้วพ่อ
มักศูนย์นะสั่น
ศูนย์จนนั่งไม่ติดแล้วว่ะ
พันเปอร์เซ็นต์ในใจแล้วก็ขึ้นแล้วก็เพิ่มแล้วก็ไปซื้อเลยเนาะ
เก็บทรงบ่อยู่เลย
ไปซื้ออีกไหม
เงินบ่พอบอกมาแล้วมันก็ใจฟูเนาะพ่อ
เออมือวันที่สิบหกก็จักดอกแต่ละ
เบื่อนนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
นี่ล่ะวันที่สิบหกนี่ซื้อไว้แล้วยังว่ามั่นใจ
สั่งก๋วยเตี๋ยวทาโลดบ่พอ
มันจะของก็ซื้อไว้แล้วดิ
โซ่เด้อ
ใหญ่
แผ่นใหญ่เลย
แผ่นใหญ่ค่ะ
พ่อสมชัยลงสนามงวดแรก หลังจากที่ถูกมาแล้วหกเจ็ดงวด
หกเจ็ดบอกเมื่อนั้นคือว่าสิบเอ็ดสิบสอง
เพราะว่าหกเจ็ด
โอ้ยเกิดมาแต่โอ้ยหลังหมดแล้ว
นับบ่ถ้วน
จนนับลงบอกว่า เมื่อปีต้นปีหกแปดเนี่ย
หนักหนักว่า
เอาเอาตั้งเนินเส้นละเอือกพ่อนี่ไว้
วงกลมไว้วงกลมไว้อะไรมีปากกาแดงมั้ยมีปากกาแดงมั้ยเอาไปวงกลมนะ
เอาพอวงกลมพอ
หนักหนักหนัก
พ่อพ่อวงกลมพ่อวงกลม
วงกลมตัวที่พ่อว่าหนักๆนะพ่อ บนน้ำพ่อบนกลมตัวได้
เดี๋ยวจะเอาตัวร่องให้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวตัวร่องให้ บนบนสอง สามสอง ร่อง ล่างอัน ศูนย์หนึ่งร่อง
ตัวร่องเอาพ่อเอาใส่หน้าเอิร์กให้แน่พ่อ
จ้า
ใช่ไหมพ่อเลย
จ้า
เอาวัน นักตัวไหนที่สุดพ่อ
ตัวใดจ้า
นักล่างได้หลายนักล่าง
พ่อสมชัย
นักล่างดังๆนะพ่อ
นักล่างหลายหลายนักล่างตัวนี้
นักล่างหลายหลายศูนย์เจ็ด
เจ็ดนักล่างหลายหลาย
นักบนได้ป่ะนี่พ่อ
บนน่ะ
จ้า
บนนี่ว่าสินักนี่แล้วนี่แปดเก้า
เก้า
บนแปดเก้าล่างนักตัวนี้
ล่าง
นี่ร่อง
เน้นศูนย์เจ็ดมันบ่ล่าง
ร่องมันร่องศูนย์หนึ่งนี่มันออกยากว่าศูนย์หนึ่ง <laughs> แต่วันมันยัง
มัน
ไปสิเด้
มันมาตามสูตรแม่นบ่พ่อ
ดอกดอกมาตามสูตรเด้
จ้า
แล้วเขาบ่เคยมีเจอได้อันศูนย์หนึ่งบัดนี้มันมันมาจังซี่ไหม
วันที่สิบหก
เออเลขวันที่สิบหกแต่ว่าเลขวันที่หนึ่งต้องเฮ็ดใหม่
อืม
เฮ็ดใหม่วันที่หนึ่งเฮ็ดใหม่แต่วันที่สิบหกนี่มันมาจังซี่ล่างมันไปจังซี่ล่างนี่อย่าเป็นใต้เขาบ่ไปล่างเฮ็ดเป็นท้ายบ่ไปเฮ็ดเป็นหลักนี่แม่เนาะนี่แหละใช่ไหม
จ้าสุดยอดเลยพ่อ
อืมเรามา
แต่ว่าศูนย์ย่างใดเราก็ใจ
เพิดขึ้นมาโลดติ
นั่งไม่ติดเลย